เงินมีไม่พอแล้วยังจะมาซื้อของอีก ของมันราคาห้าสิบบาท จะจ่ายสามสิบบาทได้ยังไง
แล้วพอมีอะไรที่ราคาถูกๆบ้างไหมคะ
ไม่มีหรอก ข้าวไข่เจียวนี่แหละถูกที่สุดในร้านแล้ว แล้วดูสภาพสิ สกปรกก็สกปรก
ลูกกินข้าวหรือยัง
กำลังกินค่ะพ่อ
มีแต่ของดีๆ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะพ่อ
พ่อก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
เอ่อ ขอโทษนะคะ
ว่าไง เอาอะไร
เอาข้าวไข่เจียวกล่องหนึ่งค่ะ เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาท ว่าไงเอาไหม จะได้ไปทำ
คือหนูมีเงินไม่พออะค่ะ
แล้วจะเอายังไง ฉันไม่มีเวลาว่างมารับลูกค้าอย่างเธอคนเดียวหรอกนะ
มีสามสิบบาทได้ไหมคะ
โอ๊ย ของมันราคาห้าสิบบาท จะจ่ายสามสิบบาทได้ยังไง
เออ
เงินมีไม่พอแล้วยังจะมาซื้อของอีก แล้วดูสภาพสิ สกปรกก็สกปรก
แล้วพอมีอะไรที่ราคาถูกๆบ้างไหมคะ
ไม่มีหรอก ข้าวไข่เจียวนี่แหละ ถูกที่สุดในร้านแล้ว สรุปจะเอายังไง เสียเวลาทำมาหากินฉัน
งั้นไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
จริงๆเลย คนแบบนี้ก็มี เงินไม่พอทีหลังไม่ต้องเข้ามาเลยนะในร้านอะ เสียเวลาจริงๆ
เออขอโทษนะคะ หนูมาสายไปห้านาที
ครับเชิญนั่งก่อนครับ เคยทำอะไรมาบ้างอะครับ
เอ่อ เคยทำพวกเบื้องหลังอะค่ะ ออกกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ยินดีด้วยนะครับบริษัทเรารับคุณเข้าทำงาน
ฮะ
คุณสัมภาษณ์ฉันแค่นี้เองเหรอคะ
ใช่ครับ จริงๆวันนี้เรามีสัมภาษณ์งานหลายคนครับ แต่ว่าฝนตกหนัก ก็เลยมีคุณคนเดียวนี่แหละที่มา และที่สำคัญเรซูเม่ของคุณเนี่ยก็ตรงกับที่เราต้องการนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมหวังว่าต่อไปเวลาคุณทำงานอ่ะ คุณจะรักษาทัศนคติที่ดีแบบนี้ แล้วก็ท่าทางกระตือรือร้นแบบนี้เอาไว้นะครับ
ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ
เอ่อ คุณน้าคะ
โอ๊ย ทำไมเป็นเธออีกแล้วเนี่ย มีอะไรอีก
คือคุณน้าพอจะมีข้าวเหลือไหมคะ
น้ำหน้าอย่างเธอมีเงินซื้อข้าวแล้วเหรอ เมื่อเช้าก็บอกว่าไม่มีไม่ใช่หรือไง
พอจะมีเป็นข้าวเย็นที่ไม่ใช้แล้วลดราคาให้หน่อยได้ไหมคะ
ฉันละกลัวเธอแล้วจริงๆ อ่ะ เอาไป สิบห้าบาท ข้าวแข็งหน่อยนะ พอดีว่าฉันกำลังจะเอาไปทิ้งแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหลค่ะพ่อ
ปูนิ่มเงินที่ลูกโอนมาให้อะพ่อได้รับแล้วนะ
ได้รับก็ดีแล้วค่ะพ่อ ส่วนหนี้สินที่บ้านอ่ะพ่อไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้อ่ะหนูสัมภาษณ์งานผ่านแล้วค่ะ ต่อไปอ่ะก็คงจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
แล้วนี่ลูกกินข้าวหรือยัง
กำลังกินค่ะพ่อ
เนี่ย หนูอ่ะกำลังกินปิ้งย่างกับเพื่อนอยู่เลย มีแต่ของดีๆ น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะพ่อ
ดีแล้ว กินของดีๆบ้างลูก อย่ามัวแต่ดูแลคนอื่น ต้องดูแลตัวเองด้วยนะลูกนะ
รู้แล้วค่ะพ่อ พ่ออ่ะก็ดูแลตัวเองด้วยนะ หนูกินข้าวก่อนนะคะ
อ่ะ นี่ แกงจืด พอดีลูกค้าสั่งไว้แล้วไม่มาเอา
ให้หนูเหรอคะ
เก็บไว้ก็ขายไม่ได้ จะทิ้งก็เสียดายของ
ขอบคุณนะคะคุณน้า
ไม่ต้องมาขอบใจฉันหรอก ฉันก็แค่เสียดายของ
แม่ แกงจืดหมดแล้วเหรอ ผมหิวข้าวเนี่ย
โอ๊ยแกจะโวยวายทำไมเนี่ย เดี๋ยวฉันทำให้ใหม่
เร็วๆเลยนะ
พูดมากจริงๆ
พ่อก็อยู่พ่อก็หิวเนี่ย
มองอะไรยะ รีบๆกินด้วยเนี่ยฉันจะเก็บร้านแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะ หนูจะกินให้อร่อยไม่ให้เหลือเลยค่ะ
โอ้ยแล้วแต่เธอเถอะฉันไม่สนใจหรอก
ขอบคุณนะคะคุณน้า สวัสดีค่ะนาก้อย
อ้าวปูนิ่ม
วันนี้หนูเอาข้าวแล้วก็แกงจืดเหมือนเดิมค่ะ
โอ้ยโถเอ้ยดูสิมีเงินมีทองแล้วแท้ๆยังจะมานั่งกินข้าวกับแกงจืดอยู่ได้ทุกวัน
แหม ก็ที่หนูมีวันนี้ได้อะก็เพราะข้าวแล้วก็แกงจืดนะก้อยในวันนั้นนะคะ
อ่ะนี่แกงจืดพอดีลูกค้าสั่งไว้แล้วไม่มาเอา
ให้หนูเหรอคะ
เก็บไว้ก็ขายไม่ได้จะทิ้งก็เสียดายของ
ขอบคุณนะคะคุณน้า
ไม่ต้องมาขอบใจฉันหรอกฉันก็แค่เสียดายของ เพราะเราเป็นคนเก่งต่างหากล่ะไม่เกี่ยวกับแกงจืดของน้าซะหน่อย
โอเคค่ะ เออนาก้อยคะ เดี๋ยววันนี้ที่บริษัทสั่งข้าวกล่องอีกห้าร้อยกล่องนะคะ พอดีที่บริษัทมีงานน่ะ
โอ้โหห้าร้อยกล่องเลยเหรอตายตายขอบใจมากนะปูนิ่มที่นึกถึงร้านน้าตลอดน่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะนาก้อย หนูว่าอยากตอบแทนผู้มีพระคุณของหนู อีกอย่างนะ ข้าวร้านนาก้อยอะอร่อยที่สุดแล้วค่ะ ใครๆก็ชม
ขอบใจจ้ะดูสิทุกวันนี้น้าอยู่สุขสบายแล้วก็มีเงินปรับปรุงร้านน่ะก็เพราะเราเลยนะปูนิ่ม
ที่หนูมีวันนี้ได้ก็เพราะนาก้อยเหมือนกัน ขอบคุณมากนะคะ
โอเคนั้นนั่งก่อนเดี๋ยวน้าไปทำกับข้าวมาให้
ได้ค่ะ
จ้ะตามสบายนะ
ค่ะ